CHOCH vs BOS ต่างกันยังไง
ก่อนจะไปรับชมคลิปวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาฝากนะ ใครที่อยากมีเพื่อนพูดคุยเกี่ยวกับการเทรด
คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย BOS ก็คือ Break of Structure นะครับ คือการที่ราคาทะลุแนวรับแนวต้านสำคัญหรือระดับราคาที่เป็นโครงสร้างเดิม ซึ่งมักจะบ่งชี้ถึงความต่อเนื่องของเทรนด์ในปัจจุบัน BOS เนี่ยมักจะถูกใช้เพื่อยืนยันว่าตลาดเนี่ยยังคงเคลื่อนที่ไปยังทิศทางเดิม ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง ตัวอย่างหากราคาทะลุขึ้น high ก่อนหน้าในเทรนขาขึ้น ก็ถือว่าเป็น BOS เพื่อยืนยันการขึ้นเนี่ยยังคงดำเนินต่อไป อีกตัวหนึ่งก็คือ CHOCH ครับหรือว่า Change of Character การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของตลาดที่บ่งบอกถึงการกลับตัว หรือการเปลี่ยนทิศทางของเทรนใหม่ อาจเป็นจากขาขึ้นหรือว่าขาลง หรือว่าจากขาลงไปขาขึ้น CHOCH นะครับมักใช้ในการบ่งชี้ว่าตลาดเนี่ยกำลังเปลี่ยนทิศทาง ตัวอย่างหากราคาเคลื่อนที่เป็นขาลง และทำ new low ต่อเนื่อง และราคาเนี่ยจู่ๆก็ทะลุ high ล่าสุด แสดงถึงความเป็นไปได้ที่เทรนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้น หรือเรียกอีกอย่างว่าการเกิด CHOCH นั่นเอง ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทางเรามีกลุ่มอัปเดตข่าวสาร และแนวทางการเทรด หากสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ